ผมชัยปฏิปานประเสริฐนะครับนายกสมาคมธุรกิจการถ่ายภาพนะครับ การพัฒนาอยากให้มารวมกันอยากให้มีการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ตรงนี้ทางสมาคมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะให้ทางสมาคมช่วยเหลือตรงไหน หรือผลักดันตรงไหนก็ยินดี แล้วก็ รู้สึกชื่นใจมาเจอเพื่อนๆ โดยเฉพาะนะครับหลายๆจังหวัดเนี่ยผมชื่นใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ที่จังหวัดสงขลาโรงแรมวีว่าสมาคมธุรกิจถ่ายภาพนำทีมโดยนายกสมาคมมาแบ่งปัน แชร์ประสบการณ์ธุรกิจการถ่ายภาพให้กับผู้ประกอบการงานถ่ายภาพ บรรยากาศเป็นไปด้วยความราบรื่น พร้อมการสาธิตแนะนำสินค้าอุปกรณ์ถ่ายภาพ เครื่องพิมพ์ภาพ ลดราคากันสุดๆเชิญชมครับ
เป็นแสงจ้า
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ยืนอยู่ที่บูธของ ดี เอ็น ที นะครับ ก็ยืนอยู่กับเจ้าหน้าที่หลายท่านนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาแนะนำว่าเขามีอะไรดีๆ วันนี้มาที่จังหวัดสงขลาของเรานะครับขอ
แต่ไม่ได้ใช้ตัว ตัว
ค่ะสวัสดี
อนุญาตนะครับ
ที่เป็นนะครับทีนี้
ค่ะค่ะของเราเป็นอ่าบริษัทอี ออสการ์เทคโนโลยีจำกัดนะคะ
ผมจะใช้ปรับใส่นะครับ
ของเราก็จะมีในส่วนของเครื่องพิมพ์บัตรนะคะ
รวม ถูกไหมครับ
แล้วก็เป็นเครื่องพิมพ์รูป
นะคะเป็นเครื่องพิมพ์บัตรพลาสติกค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย
ที่ใช้พิมพ์บัตรนักเรียน
ต้องการ
บัตรพนักงาน
ปรับ
บัตร
สี
ข้าราชการพวกบัตรประชาชนหรือใบขับขี่อะค่ะจะใช้เครื่องพิมพ์บัตรพวกนี้หมดเลยนะคะ
ส้ม ขออนุญาตเสริมตรงนี้นิดหนึ่ง เวลาเราปรับสีปรับอะไรเอาเสร็จแล้ว
วันนี้แบรนด์ที่เรานำเข้ามาจะเป็นแบรนด์ซีบ้าและน้องใหม่ก็คือ Dashcom นะคะ
เราปรับภาพรวม ก็คือภาพรวมก็คือ
แบรนด์พวกนี้ค่ะ มันจะ พิมพ์บัตรพนักงานที่คุณภาพมันดีกว่ากระดาษในงานนะคะ
ราคาใน
เป็นราคาโปรโมชั่นเราจัดอยู่ที่
ถ้าต้องปรับใบหน้า
สามหมื่นแปดพันค่ะ
ถ้าปรับหน้าภาพ
สามหมื่น
แถม
ด้านเสื้อภาพก็จะ
ตัวบัตรให้ แถมหมึกให้
สีจะเพี้ยน
แล้วก็โปรแกรมให้คือมีเครื่องตัวเดียวพร้อมใช้
ถ้าต้องปรับใบหน้าอย่างเดียว นะครับ
จริงๆราคา
งานราคาเนี่ยราคาเครื่องอยู่ สี่หมื่นสองพัน แต่ว่าในงานเรามาจัดโปรโมชั่นให้ แล้วเราแถมอุปกรณ์ทุกอย่างให้เลยลูกค้าสามารถมีเครื่องแล้วก็พร้อมพิมพ์ได้เลยนี่จะเป็นเครื่องพิมพ์รูปนะคะเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่แนะนำ
เลือกเฉพาะใบหน้าต้องปรับเฉพาะใบหน้า หรือเราเวลาคน ถ่ายวัตถุไฟ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องหน้าแปดนะคะ
ถ้าต้องปรับปรับ สีเข้าไปหน่อย
ค่ะสามารถพิมพ์ได้ตั้งแต่แปดคูณสิบจนถึงพาโนรามาแปดคูณสามสิบสองเลยค่ะ
แล้วก็ปรับให้มันขาวแล้วเพิ่มสีแดง ต้องปรับทีละคนนะแต่อย่าไปปรับภาพรวมต้องปรับภาพรวมเอาไว้
ถ้าจะเป็นเครื่องหน้าแปดรุ่นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องรุ่น ดี เอสหกสองศูนย์
อันนี้ต้อง
นะคะ
เลือกที
สามารถพิมพ์ได้ตั้งแต่สองคูณหกนะคะ
ต้องปรับ
ยาวสุดพาโนรามาคือหกคูณราคาตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ
control shadow นะครับ mid-tone
ตอนนี้โปรโมชั่นที่งาน
highlight ผมจะใช้ตัวนี้ขอขอเลือกตัวนี้นะไฮไลท์
สำหรับงาน สมาคมธุรกิจถ่ายภาพนะคะอยู่
นะครับ มันจะดึงสีนั่น
อ่า
ที่ ห้าพันห้าร้อย
ดูทีเดียวก็รู้แล้ว
แถมกระดาษ ห้าหมื่นห้าพัน ค่ะ โทษทีค่ะ
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าพัน
ดูครั้ง
แถมกระดาษ
อ่า
สี่คูณหก
ลาก
อีกหนึ่งกล่องค่ะ
ลากนั้น
เป็นสติกเกอร์แล้วก็ตัวกระดาษ metallic นะครับจะเป็นสีเงินเงินเงาเงานะครับตัวเนี้ยจะเหมาะกับร้านทำรูปหรือเป็น
เวลา
photo booth หรือเป็น
เรารูปนี้
ตู้ถ่ายรูปสติกเกอร์อัตโนมัติพวกนี้นะครับ
ไว้
เครื่องนี้จะเหมาะมากนะครับผม
ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ
ต่อให้ผมว่าเราโอเคตกลง
ค่ะ ปกติราคาสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย
เสร็จแล้วรูปนี้เราชอบ
นะคะตอนนี้มาในงาน
ไปเก็บไว้ทีนี้
เรารวมกระดาษแล้วอยู่ที่สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย
เราก็ต้องแต่งนะพวกนี้มือนะครับแผ่นมือแผ่นนิ้ว
ค่ะ สามารถพิมพ์ได้ตั้งแต่ สองคูณหกสี่คูณหกห้าคูณเจ็ดแล้วก็
พวกรายละเอียดตรงนี้เสื้อผ้าตกแต่งงาน
หกคูณแปด ค่ะ
ที่ยังไม่เสร็จแล้วก็
ตัวนี้ยอดฮิตในตลาดเลยค่ะ
ทางเราก็กำลังถ่าย
ร้านอ่าล้าง ล้าง ล้างรูปก็ใช้เครื่องรุ่นนี้ซะส่วนใหญ่ค่ะเราค่ะจะเป็นรุ่น
ไม่ว่าจบวันนี้เสร็จแล้วมันจะจบนะครับ ตัวแทนที่
คิว ดับเบิลยู สี่หนึ่งศูนย์ ค่ะ อ่า ตอนนี้จะเป็นราคาโปรโมชั่นในงานนะคะ
เนี่ยตัวนี้ที่เราจะทั้งหมดแทน
อยู่ที่ สองหมื่น
นี่ความเปรียบเทียบรูป
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยค่ะค่ะ
นะครับหรือไม่เอารูป
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
ที่
ค่ะ
อ่าขั้นตอนง่ายๆเราสาธิต
เอารูปที่ต้องมาเทียบกับรูปของจริง
ไปยืนถ่ายลูกค้าถ่ายเองได้ไหม
ได้ค่ะ
เราต้องถ่ายเองนะลูกค้าถ่ายเอง
นะครับ
อ่า ลูกค้าถ่ายเองก็ได้ค่ะ
ก็นี่คือรูป
อยากให้ลูกค้าถ่ายเอง
ค่ะ ยัง
ก็ไม่เชื่อฝีมือ
กับรูปที่เรา
<laughs> ถ่ายก็ได้
เทียบกัน
ให้ ให้ทางหนูจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำอยู่ค่ะ
อ่าเขาเล่นเองเลยใช่ไหมเขาเลือกโปรแกรมเองได้ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
รูปต้นฉบับ
อ่าสาธิตดู
ได้ค่ะ
นี้
ขอนางแบบคนหนึ่งสาธิต
นะครับ
<laughs>
เออ
ค่ะเชิญเชิญ
สมมติเริ่มต้น
รูปที่เราแต่ง
ถ่ายรูป
เริ่มต้นลูกค้าเข้าไปในร้านปุ๊บ
รูปที่เราแต่ง ที่แรกมันตายไป
อ่าเริ่มเลยครับ
ครับวันนี้นะครับผมก็ยืนอยู่ที่บูธฟูจินะครับ ก็เจอกันที่สงขลาอีกแล้วนะครับฟูจินี่ไปทุกที่ที่มีร้านถ่ายรูปใช่ไหมครับอ่าสวัสดีครับคุณน้องหญิงนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับก็มาออกบูธที่สงขลา
เดี๋ยวมาที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะคือวันนี้ค่ะเรานะคะนำตัวเครื่องปริ้น
อ่า
ดี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ที่เป็น new version นะคะอ่าตัวนี้นะคะที่อ่าเราการันตีได้เลยว่ารับประกันได้ยาวนานถึง สาม ปี แล้วสิ่งที่บอกว่าพิเศษสุดๆในงานนี้สำหรับตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเราลดทันทีเลย
ลดแล้วบาท
สองหมื่นเรายังเพิ่มการันตีอีก หนึ่ง ปีเป็น สี่ ปีเลย
ฮะฮะ
นะคะเพื่อให้เห็นถึงความคงทนของตัวเครื่องของเราสำหรั้บตัว
โอ
ดี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย New Version ตัวนี้เป็นรุ่นไดสับที่มันมีความคงทนในเรื่องของสภาพอากาศ
อันนี้สำหรับมือใหม่หรือมือเก่าก็ได้เหมือนกัน
อ่า สำหรับได้หมดเลยได้หมดเลยค่ะซึ่งตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อให้มันเป็น
ได้หมดทั้งมือใหม่มือเก่า
solution ของ photo booth ก็
ได้เลย
อ่าถัดมานะคะ นอกจากจะเป็นตัวเครื่องปริ้นแล้วทางบูธฟูจิฟิล์มของเรานะคะ ก็จะขายเป็นตัวกระดาษ
เออ
inkjet นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีทั้งกระดาษที่เป็นรองรับแบบม้วน
โอ
แล้วก็แบบแผ่น
้ ครับ
สามอาร์ สี่ อาร์ ห้า อาร์ แล้วก็ เอ สี่ รวมถึงตัวสามตัวใหญ่นี่เลยค่ะ นี่ตัว A เอสาม
เออ โทรมาก็ได้ใช่ไหมฮะ
อ่าติดต่อเซลล์ได้เลยค่ะตอนนี้
อ่าติดต่อเซลล์นะครับ
เดี๋ยวเซลล์จะจะเข้ามาที่นี่ได้เลย
ครับ
อืม
ครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณครับวันนี้นะครับผมก็ยืนอยู่ที่
ขอบคุณมากค่ะ
บูธของ Epson นะครับก็เจอกับคุณแม็กซ์นะครับ
แล้วจะมีตัวกระดาษแผ่นนะครับ ก็แล้วก็จะมีจัดโปรโมชั่น อย่างกระดาษสี่คูณหกนะครับ ปกติขายอยู่ที่แพ็คละ สี่ร้อยเก้าสิบ ครับ
ครับและในวันนี้
และตอนนี้วันนี้จัดงานเหลือแพ็คละ สามร้อยบาท
โอ้โห
แพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบแผ่นครับ
อันนี้มีส่วนลดสำหรับงานวันนี้เลย
อันนี้เฉพาะโปรในงานวันนี้เจ็ดศูนย์สามครับ
ที่ อ่ะ
ในโปรเราก็จะมี แถมประกันฟรีหนึ่งปีครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
นี่คือแถม
แถมฟรีตัวหมึกกับกระดาษด้วยนะครับ
โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวไปสอบถามที่แอดมินได้อีกรอบหนึ่งได้เลยครับตัว
อ่าได้ครับได้ครับ
Epson P Series กับ L Series อย่างพวก แอล หนึ่งพันแปดร้อย อะไรพวกนี้ครับ ที่จะใช้ปริ้นตัวรูป photo ซึ่งสีมันจะออกมาค่อนข้างมีความแตกต่างที่ชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
เนื่องจากว่าตัว P Series เนี่ยจะมี สิบ สี แต่ตัว แอล ซี ดี เนี่ยจะมีอยู่แค่นี้จะเป็นตัว
ตัวสี่สี
T Series ครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้จะเป็น T สามหนึ่งสามศูนย์ครับ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ประกันสามปีครับ
เป็นหน้ากว้างนี่ที่
นะ ตัวนี้จะเป็นหน้ากว้างยี่สิบสี่นิ้วจัดอยู่ใน
นะครับเป็น
T Series เหมือนกันแต่จะเป็นตัวที่เอ่อสีจะเยอะกว่าขึ้นมาหน่อยนี้ก็คุณภาพดีนะครับ
แต่เล็กขนาดนี้ แพงไหมเนี่ยแพงไหม
ตัวนี้ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับในงาน
โอ้ไม่แพงน้องใหม่ของเรานี่เปิดตัวครับไม่แพงต้องขอบคุณคุณแม็กซ์นะครับที่ให้ข้อมูลในเรื่องของเครื่องปรินเตอร์และเป็นอยู่ที่บูธของดีพร้อมนะครับวันนี้เจอเจ้าหน้าที่น้องแปมของเราใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
มาออกบูธ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ของเรานะคะก็จะมีสินค้าที่นำมาโชว์ที่งานนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ เป็นตัวไฮไลท์ของงานนะคะ จะเป็นตัว Canon Pro Series นะคะ
อ่าครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวระบบ สิบสอง สีค่ะ ก็สามารถพิมพ์งานได้
อ่า อ่า
งาน photo ได้ งานรูปภาพได้ทั้งหมดเลยค่ะ Quality งานรูปภาพก็จะเป็นตามรูปภาพที่โชว์ตรงนี้จะเป็นรุ่น
ครับ อ่า
จี พี Series ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถพิมพ์งานในเรื่องของตัว photo ได้เหมือนกัน
โอ
คุณภาพก็เหมือนกัน
้
ราคาจะไม่ค่อยสูงมากค่ะราคา
แพงไหมแพงไหม
ตัวนี้ประมาณ เจ็ดหมื่น ต้นๆค่ะ เข้ามาที่บูธเรานะคะ เราจะมีตัวปากกาของ
อ่า
Canon แจกค่ะ แล้วก็มีแคตตาล็อกโบรชัวร์มีกระเป๋าแจกด้วยค่ะ
โอเคก็วันนี้สมาชิกนะครับอย่าลืมนะเดี๋ยวอบรมเสร็จแล้วเนี่ยต้องแวะมา
ค่ะ ที่บูธดีพร้อมได้เลยค่ะมารับสิทธิพิเศษโปรโมชั่นที่บูธได้เลยพิเศษแน่นอน
ที่บูธ ดีพร้อมนะ ได้เลยนะคะ
ราคาว้าวๆเลยค่ะ
เอาว้าวนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทูฟิฟทีน นะครับผู้จัดการนี่ชนะพัฒน์นะครับมาทุกงานนะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้มาออกบูธแล้วรู้สึกว่ายังไงดีอ่ารู้สึกมือยังเลอะๆอยู่เลยทำงานหนักมาก
ครับลูกค้าเขาก็ก็ดีครับจริงๆเนี่ยครับก็ผมได้ออกงานกับนายกกิติชัยนะครับ
เออ
ได้โอกาสจากท่านเนี่ยมาหลายครั้งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับจากปีที่แล้วแล้วรวมถึงโฟโต้แฟร์ผมชนะพัฒน์นะครับศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งสามห้าเก้าหกแปดนะครับ ครับ
ครับ ทูฟิฟทีนงานเยอะงานเยอะ
ครับผมครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับตอนนี้ผมก็ยังยืนอยู่ที่บูธของ ดี เอ็น พี นะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เขาสาธิตในเรื่องของการถ่ายภาพเลยว่าเป็นยังไงบ้างทำยังไงบ้างนะครับ
ค่ะในส่วนของตัวเครื่อง ดี เอ็น พี นะคะ จริงๆแล้วของเราอ่ะขายเครื่องพิมพ์รูปนะคะ แต่เราอ่ะสามารถที่อ่าวันนี้เรามาตั้งบูธให้ดูนะคะว่ามันสามารถตอบโจทย์ลูกค้าและสามารถไปต่อยอดสร้างธุรกิจเสริมรายได้ได้นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนประมาณนี้นะคะ ก็คือจะทำเป็นบูธอันนี้เขาเรียกว่าเป็น
อันนี้เรามาสาธิตของจริงเลย
ใช่ของจริงเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของ green screen ค่ะ
ลูกค้าจะมอนิเตอร์ได้
ใช่
ตัวหนึ่งเรามีจอให้มอนิเตอร์แล้วก็สมมติลูกค้าเข้าแล้วครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะลูกค้าเข้าไปแล้วก็จะเป็นในส่วน green screen นะคะ สามารถเลือกฉากได้นะคะ ว่าอ่าจะเลือกเป็นฉากไหนจะไปอยู่อ่าตรงจุดไหนของสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะคะ
มันจำเป็นว่าต้องได้แค่สามฉากนี้ป่ะหรือว่ายัง
ได้หลายฉากได้เลยค่ะอย่างนี้นะคะ
กี่ฉากก็ได้
แล้วก็เป็นฉากแบบนี้นะคะ แล้วก็กด next นะคะ พร้อมถ่ายรูปนะคะ
อ่า
ห้า สี่ สาม ค่ะ ค้างไว้เลยนะคะ อ่า รอภาพประมวลแป๊บหนึ่งนะคะนางแบบเราสวยมากนะคะ
อ่าถ่ายแล้ว
แล้วเราก็กดสั่งปริ้นค่ะ
นี่ใช้เวลานานไหมครับ
แล้วทีนี้ก็ เพียงเอ่อตอนตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วินะคะเพราะมันเป็นไซส์หกคูณแปด
โอ้โหไม่นานเลยออกมาแล้วออกมาแล้วเนี่ยถ่ายถ่ายเมื่อกี้นี่ออกตอนตอนนี้เลยเนี่ย
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือเราเชื่อมต่อกับตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นรูป ดี เอ็น พี ได้ทุกรุ่น
โอ
ได้เลยนะคะร้อยเห็นไหมคะ
้ ไปได้ทุกประเทศเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยค่ะ สามารถจับได้เลยนะคะ แห้งทันแปดถึงเก้าบาทของต่อรูปค่ะ
ประมาณทีค่ะ สามต่อสี่ร้อยยี่สิบสองอย่างเรียงกันเลยสิบคนยี่สิบคนก็อยู่ในแบบเดียว
ใช่ค่ะแต่ส่วนตัวโปรแกรมเนี่ยก็คือจริงๆเราแนะนำให้กับลูกค้าได้นะคะ อยู่ที่ว่าจะเอา
น้องเป็น
ก็ไปขายขายอ่า
ไปต่อยอดสั่งซื้อโปรแกรมเองได้เลย อันนี้ลงทุนได้ไม่ไม่เยอะค่ะ
ได้หมดเลยค่ะ ก๊อป
อ่า
อันนี้จริงๆแล้วรวมกล้องรวมอะไรจริงๆลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมีกล้องกันอยู่แล้วด้วยที่ยังเป็นสมาชิกใช่ไหมคะ
มาเลยก็ได้ของการที่ได้ อันนี้ดี ทีนี้เนี่ย
ซื้อโปรแกรม
ใช่
ถ้าสมมติ
ไป
ใช้ลงทุนตรงนี้ไม่ถึงไม่ถึงห้าหมื่นก็ได้ธุรกิจตรงนี้ต่อยอดได้แล้วมันการทำงานมันง่ายมาก
คนไหน จริงๆ
โอ้
ๆ ปรับไซส์หมายถึงไงคะได้ค่ะจริงๆสามารถทำไซส์สี่คูณหกก็ได้หกคูณแปดก็ได้หกคูณแปดอันนี้จะเป็น
แม่บ้านนี่สามารถหารายได้เสริมได้ อันนี้ใหญ่สุดใช่ไหม
มันก็ไม่ลง
ถ้ารุ่นนี้จะจะแนะนำในส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็น
อันนี้จะเป็นตัว
รายรายปี
ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ ดีเอ็นพีนะคะ
ปีหนึ่ง
อ่า
จริงๆแล้วตัวเครื่องของเราเนี่ยจะต้องต่อคอมสามารถปริ้นผ่านมือถือได้เลย
เท่าไหร่คุณจ๊ะ ไม่เกินสองเก้าเก้า
โดยที่ไม่ต้องต่อคอม เพียงแต่มีตัวนี้นะคะพี่เขาเรียกว่าตัว Wireless Print
ไม่ใช่ไม่ใช่แปดแปดแปด ร้อยเก้าสิบค่ะ
นะคะ หรือ ดับเบิลยู ซี เอ็ม เป็นตัวกล่องปล่อยกระจายสัญญาณ
รายปีนะคะ
Wi-Fi
และรายเดือนรายเดือนสองสองร้อยกว่าแล้วรายปีนี่จะ
แล้วเอามือถือจับที่สัญญาณตัวนี้ปุ๊บแล้วเอารูปในมือถือที่ลูกค้ามีไม่ว่าไปไหน
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ปริ้นได้เลย
รายปีกับรายเดือนต่างกันตรงนี้ค่ะ
ได้ได้เลยจ้ะได้เลยจ้ะ ค่ะสแกน คิว อาร์ อันนี้นะคะเชื่อมต่อแล้วเนาะ
รายก่อนได้ตลอด
ครับพี่เรียก
ก็เป็นน้องเป็นน้องที่
อ่า
พี่เรียก
ลองได้
ครับ วันนี้ผมก็ยืนอยู่ที่หน้าบูธของคุณพระสิทธิ์นะครับหินอ่อนตรงนี้นะครับ
หรือถ้าสมมติตัวแทนอยากได้ผมสั้นอยากได้ผมยาว อยากสั้นอยากได้ยาวยาวอยากได้สั้น
ก็มาออกบูธที่จังหวัดสงขลาของเราอยากให้คุณพระสิทธิ์เนี่ยได้
มันทำได้หมดเลย มันมีข้อดีนะคะแต่ว่า
พูดกับลูกค้าว่ามีสินค้าอะไรที่เป็นไฮไล
อยากให้
เกี่ยวกับ
ท์ในวันนี้
เอาเป็นว่าหล่นของฟรีใช้ก่อน
ที่คือสั่งทำมากกว่านะครับผมครับ
ใจก็คือใส่
ก็คือเป็นป้ายหินอัฐิ
เพราะการซื้อของเขาเนี่ยมันจะได้
นะครับ แล้วก็เป็นล็อกเก็ตนะครับผมแล้วก็กรอบรูปมงคลเป็นรายได้เสริมครับผมครับ
ตัวที่ตัวเต็มในตัวแล้วก็มี คนไหนคนโลก
อ่า
รอบนะคะเป็นแอป
นะครับเป็นรายได้เสริมสามารถรับงานปริ้นรูป
เว็บสามารถคนหมดได้
ที่คุณแล้ว
แล้วก็ส่ง
present ให้ดูค่ะ
เป็นรูปบนหินอัน
เดี๋ยวคอย
ใช่
นี้ทำทำทำเองเลยใช่ไหมครับ
ดูว่า ถ้าใครไม่เข้าใจนะ
ทำเองครับ
เราเรา
คะ
เองครับ
สามารถเอางานส่งไปที่คุณ
ใช่ใช่
ไลน์ไปหาพี่เดี๋ยวพี่จะ
ได้โดย
ใส่เอ่อส่งงานมาเนี่ยผมสามารถเนี่ยเอ่อ
ทำให้ดู นะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเอบี
แต่งให้ทุกอย่างให้
ซีนะคะ
ก่อนที่ผลิตงานจริงอย่างเงี้ยฮะเนี่ย
ที่จากการชัยเป็นแอดมินอยู่ในกลุ่ม
อ่า
เอบี
เนี่ย
ซี
คือส่งรูปมาให้ผมใช่ไหมฮะ
เดี๋ยววันนี้พี่จะเปิดให้
อ่า
ผมก็จะออกแบบแล้วก็แต่งให้
ดึงเข้าฟรีค่ะ
อ่า
โดยตรงนี้ผมไม่คิดค่าใช้จ่าย
ถ้าใคร
อ่า
นะครับแล้วก็ก่อนที่ผลิตงานจริงเนี่ยผม
มีอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องดึง
อ่า
จะให้ลูกค้าดูแบบก่อน
ไม่ต้องดึงเข้าดึงเพื่อนคนอื่น
อ่า
อ่ะผมก็จะมีก็คือลายกระหนกให้เลือก
เข้า จากกลุ่มอยู่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะ
ฟอนต์ให้เลือก
ผมมีลายให้เลือกด้วย
กลุ่มไลน์ของสมาคมอะฮะผมก็พยายามลงรูปบ่อยๆในชื่อของว่าเฟรมแลนด์นะครับเฟรมแลนด์
อ่า อ๋อ อ่านี่นี่
นะครับผม
อ่า
เฟรมแลนด์ของนะครับสอนสมบูรณ์นะครับเนี่ยเป็นกรอบของโรงเรียนสามารถขึ้นเป็นโครงเป็นรูปทุกอย่าง
อ๋อ
คุณจะเอากรอบขนาดไหนโลโก้ขนาดไหนหน้าไม้ขนาดไหนเป็นสีอะไรอะไรพวกนี้ผมก็สามารถศูนย์เก้าสามหกสามห้าสี่หกห้าหนึ่งคือเบอร์โทรของผมครับผมครับ
ครับ ครับ โอเคขอบคุณมากครับคุณพระสิทธิ์ครับที่ให้ข้อมูลนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บรรชัย
เรา เรามาชุม หนุ่มต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใดถ้าประสงค์มี รวมใจภักดีพ่อพระจอมสยาม